นี่ค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นโรงแรมนะคะ ที่แบบเหมือนกับเป็นไอคอนของเมืองนี้เลยก็คือจะเป็น Sky City Hotel แล้วก็ Sky Tower นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดู เหมือนกับเป็นถนนย่านใจกลางเมืองของโอ๊กแลนด์นะคะ จะเป็นย่านธุรกิจไปกันเลยค่ะทุกคน นี้จะเป็นในส่วนของถนนอัลเบิร์ตนะคะ คุณผู้ชมทุกคนก็จะมี Sky City Hotel แล้วก็ จะมีในส่วนของ Sky Casino แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นไอคอนนะคะของที่เมืองโอ๊กแลนด์นะคะ จะเป็นเหมือนกับ เป็น Sky Tower นะคะ ซึ่งปกติแล้วอะเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถขึ้นไปชมวิวข้างข้างบนได้นะคะ เดี๋ยววันไหนน้ำจะทำคลิป ให้คุณผู้ชมทุกคนได้เห็นวิวข้างบนกันนะคะ คุณผู้ชมทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเหมือนกับเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นอีเดสปาอยู่ที่ชั้น ground lobby นะคะ ของที่โรงแรมที่นี่ ค่ะ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมทุกคน ก็จะเป็นเหมือนกับจะเป็นร้านค้าในใจกลางเมืองของ Queen Street นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะของใจกลางเมือง ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ในส่วนของ Britomart Point นะคะ อยากให้คุณผู้ชมทุกคนได้เห็นนี่ค่ะ เพราะว่าไอตัว Britomart Point อ่ะมันจะเชื่อมลงไปข้างล่างอะค่ะ ตรงที่อยู่ซ้ายมือนำนะคะ มันจะลงไปหาตัวสถานีรถไฟนะคะ ที่เป็นขนส่งสาธารณะของเมืองโอ๊กแลนด์ที่นี่นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนาะข้างบนค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนข้างบน แต่ปกติอะน้ำอะจะเดินไปทำงาน ทุกวันนะคะ ตอนตีห้าสิบห้านะคะ จะต้องผ่านสถาน บริเวณแถวนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็อยากจะมาแชร์อะไรเงี้ย นี่นะคะ คุณผู้ชมอยากให้เห็น น้ำชอบดูแล้วสบายตาดีค่ะ คุณผู้ชมก็เลยอยากเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน นี่นะคะ นั่นค่ะ Britomart Transport Center นะคะ ที่น้ำจะต้องใช้ลงไปข้างล่างนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวน้ำพาไปกินกาแฟก่อนเนาะหิว ไปค่ะ เจอกันค่ะวันไหนน้ำจะทำคลิปมาให้ดูนะคะ คุณผู้ชมทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีจะต้องใช้บัตร เหมือนกับมันจะเป็นบัตร Hop Card นะคะ ที่จะต้องแตะแล้วก็เดินเข้าไปใช้บริการด้านล่างนะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นร้านกาแฟร้านโปรดของน้ำนะคะ แต่ว่าปกติแล้วที่นี่จะมีร้านกาแฟเยอะมากนะคะ จะเป็นเหมือนกับเป็น local เป็น local coffee shop ด้วยนะคะ แต่น้ำจะชอบมอคค่าของที่ร้านนี้ นี่ค่ะ คุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขนส่งแต่อันนี้จะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างใน แต่น้ำจะพยายามไม่ให้ติดหน้าพนักงานนะคะ เกรงใจเขาค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แต่เขาก็ใส่มาสก์เนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเป็นโต๊ะกระจุ่มกระจิ๋มเหมือนที่เหมือนที่บ้านเรานะคะน้ำว่า นี่ค่ะเดี๋ยวน้ำพาไปเดินด้านนอกต่อนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้น้ำจะอยู่ด้านด้านส่วนของไอตัวที่นี่ขนส่งสาธารณะเราจะเรียกว่า Britomart นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูด้านหน้านะคะ ไปกันต่อค่ะค่ะ คุณผู้ชมทุกคนอันนี้จะเป็นในส่วนของ Britomart Point นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ของที่เมืองโอ๊กแลนด์ ซึ่งน้ำจะชอบบริเวณนี้มากนะคะเพราะว่าเหมือนกับมันจะแบบ มันจะอากาศมันจะโล่งนะคะ แล้วก็มันรู้สึกแบบ relax กว่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคน เดินไปดูด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นพวกร้านค้าเป็นอะไรพวกนี้เป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่คาเฟ่ที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยนะคะ คุณผู้ชมคาเฟ่ที่นี่จะจะเป็นเหมือนกับเสิร์ฟพวกเครื่องดื่ม พวกกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นพวก breakfast บางที่จะเสิร์ฟเป็น lunch แล้วก็เป็น ดินเนอร์นะคะ คุณผู้ชมแต่ว่า น้ำอยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ รวมทั้งพ่อเนาะ อะไรเงี้ยพ่อแม่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นดินเนอร์นะคะ เป็นรีสอร์ทสำหรับดินเนอร์ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ แต่น้ำจะชอบมันน้ำว่ามันโล่งอะค่ะคุณผู้ชมมันหายใจสะดวก น้ำจะไม่ค่อยชอบเดินห้างนะคะยิ่งช่วงนี้ โควิดระบาดค่ะน้ำก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่าน้ำกลัวเอาไปติดลูกค่ะไม่มีอะไร นี่ค่ะคุณผู้ชมทุกคน จะให้เห็นตึกนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ จริงอันนั้นจะเป็นบริษัทรับทำบัญชีนะคะเออร์เนยาง นี่ค่ะอันนี้จะเราจะเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นแบบวิทมัตคาพาร์คนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ไปกัน จะบอกว่าวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเหมือนวันสิ้นปีของที่ประเทศนี้นะคะที่โอ๊กแลนด์เนาะ แต่น้ำก็จะไม่ชอบคนเยอะอะค่ะน้ำก็จะเลยแบบ ส่วนใหญ่น้ำจะนอนแล้วก็ตื่นเช้าออกมาเดินออกกำลังกายมากกว่า นี่ค่ะอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะ อู้แดด นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นตึกรอบๆนะคะจะเป็นเหมือนกับเป็นโรงแรมที่กำลังสร้างใหม่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นธนาคารของที่นี่ ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมทุกคนนะคะเยี่ยมชมแบบ สั้นๆไปแล้วนะคะ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณผู้ชม ไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ